อีกเช่นกันนะคะสำหรับเดือนธันวาคมของทุกปี ก็จะเป็นที่นิยมอย่างมากนะคะกับการสวมใส่เสื้อสีเหลือง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ปรากฏว่าที่ตลาดขายส่งโบเบ้คึกคักมากเป็นพิเศษนะคะมีผู้คนไปจับจ่ายหาซื้อเสื้อสีเหลืองกัน ผู้ประกอบการบางร้านบอกว่าปีนี้ผลิตเสื้อไม่ทันค่ะ ย่านโบเบ้เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเป็นแหล่งสำคัญที่เต็มไปด้วยประชาชนที่ไปเลือกซื้อเสื้อสีเหลืองบางคนซื้อเพื่อไปขายต่อ บางคนก็ไปซื้อไปใส่เองนะคะ บรรยากาศในร้านนี้เจ้าของร้านบอกว่าขายไม่ทันเลยทีเดียว วันหนึ่งขายได้เป็นหมื่นตัว ร้านนี้บอกว่ายอดขายเสื้อสีเหลืองสูงขึ้นมากจนขาดตลาด ราคาขายก็ปรับขึ้น เดิมเสื้อโปโลหรือคอปกขายส่ง 3 ตัวราคาตัวละ 120-140 บาท ช่วงนี้สูงขึ้นมาเป็น 180-200 บาท ราคาขายปลีกเริ่มต้นที่ตัวละ 250 บาทค่ะ
ก็จริงๆคึกคักมากตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ช่วงต้นเดือนเนี่ยเป็นต้นมาเนี่ยของจะไม่มีแล้ว
อือฮึ
ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้แต่ละร้าน แต่คิดว่าหลังวันที่5น่าจะพอขายได้อยู่แต่คงไม่เยอะมาก
ค่ะ อืมตอนนี้เรียกว่าขาดตลาดเลยไหมคะ
ขาดค่ะ เพราะว่าแต่ละร้านขึ้นราคาเยอะมาก
อืม
เพราะว่าของมาแพงจากโรงงานเนี่ยจะไม่ได้ของกันเลย
อืม
แต่ละโรงงานพอส่งทางนี้ได้เยอะก็ไปทางนู้นเลยนะ
ค่ะ
ก็คือเขาจะไม่มาแบบ fix กับเราว่าตรงนี้เท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นของที่ได้ตอนนี้ถ้าลูกค้าจะได้ของจริงๆจะได้แพงมาก
ค่ะ อืม
จะไม่ได้ของถูกตามราคาทั่วไปแล้ว
ค่ะ
ไม่ต่างจากร้านนี้ที่ต้องปรับตัวโดยแบ่งเงินลงทุนบางส่วนนำเสื้อสีเหลืองไปขาย เพราะว่ามีลูกค้าไปถามซื้อเป็นจำนวนมาก เสื้อยืดคอกลมขายราคาตัวละ 100-200 บาท แต่ละวันขายได้กว่า 4,000 ตัวค่ะ
เหลือง ตามกระแส <chuckles> อันนี้พี่ผลิตเสื้อพวกนี้
ค่ะ
พวกลายดอก พวกลายสงกรานต์อะไรเงี้ย
ก็คือมาผลิตตามกระแสคนที่
ใช่ตามกระแสแล้วทีนี้บางทีเขาไปเอาที่อื่นมันไม่มีไงเราก็ผลิตนานอยู่แล้ว ทีนี้ผ้าอะไรเงี้ยเราก็สั่งได้มี
ค่ะ
พ่อค้าเขาก็มานำเสนออะไรอยู่แล้ว ทีนี้มีช่างมีอะไรอยู่แล้วใช่ไหมแล้วไอ้ตัวอื่นมันก็ drop ลงใช่ไหมก็เลย วิกฤตเป็นโอกาสไปเลย
แม่ค้าขายเสื้อผ้าย่านโบเบ้คาดการณ์ว่าตลาดเสื้อสีเหลืองปีนี้ขายดีกว่าปีที่แล้ว ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ารัฐบาลขอให้หน่วยงานราชการใส่ทั้งเดือน ต่างจากปีก่อนนะคะทำให้ผู้ผลิตวางแผนการผลิตไม่ทันตามความต้องการค่ะ